เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนคงจะเป็นเหมือนกันใช่ไหมคะ เวลาไปร้านต้นไม้ทีไรกะว่าจะซื้อแค่หนึ่งต้นหรือสองต้นแค่นั้น แต่ดูสิคะ ซื้อมาเยอะแยะเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วสุดท้ายก็ไม่รู้จะเอาไปปลูกตรงไหนค่ะ เพราะว่ามีพื้นที่น้อย ดังนั้นค่ะ วันนี้ป๊อปและรายการ Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกค่ะ จะมาแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆในการทำสวนจิ๋วแบบกลับหัวนะคะ จะมีขั้นตอนแล้วก็วิธีการอะไรบ้างนั้น เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ค่ะจากที่ได้กล่าวไปในตอนต้นนะคะ ว่าวันนี้เราจะมาย่อทำสวนจิ๋วกันแบบกลับหัวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ด้านหลังป๊อปนี่ค่ะทำมาหลายรูปแบบเลยนะคะสำหรับเซตแรกค่ะที่อยากจะยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ ชื่อว่าเซตต้มยำค่ะ ในเซตนี้นะคะจะผสมผสานรวมกันมีทั้งสะระแหน่ผักชีใบยาว แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ และสำหรับเซตที่สองนะคะ ก็ยังเป็นเซตแซบอยู่ค่ะ เรียกว่าเซตแกงป่านะคะ ด้านบนจะเป็นยี่หร่าค่ะ และด้านล่างจะเป็นพริกหยวกนะคะ และอีกเซตหนึ่งเชื่อว่าเป็นเซตที่หลายๆ คนชื่นชอบนะคะ ก็คือเซตลาบค่ะ จะประกอบไปด้วยนะคะ ผักชีใบยาว ต้นหอม แล้วก็พริกขี้หนูค่ะ และในวันนี้นะคะป๊อปก็จะมาสาธิตแล้วก็แชร์ไอเดียนะคะ ในการปลูกนะคะพริกกลับหัวกันค่ะค่ะ และในวันนี้นะคะก็ไปเก็บเมล็ดพริกนะคะ ที่แก่เต็มที่แล้วจะมีสีแดงสดแบบนี้นะคะ เป็นเมล็ดพริกขี้หนูสวนค่ะ ของศูนย์วิจัยและบริการวิชาการของมหาวิทยาลัยมหิดลวิทยาเขตนครสวรรค์นะคะ พอเราเก็บมาแล้วแบบนี้นะคะ ก็จะนำเมล็ดพริกค่ะ คัดเลือกเอาเมล็ดพริกที่มีความสมบูรณ์ที่มีโรคและแมลงเราก็คัดแยกออก หลังจากนั้นนะคะ ก็นำเมล็ดพริกสดอันนี้นะคะ ไปใส่ในตะกร้าแบบนี้ค่ะนำไปผึ่งไว้ในที่ร่มนะคะ ผึ่งให้แห้งอย่าให้โดนแดดนะคะ เพราะว่าถ้าโดนแดดเนี่ยนะคะ แล้วก็ความร้อนจะทำให้อัตราการงอกแล้วก็คุณภาพของเมล็ดเนี่ยลดลงค่ะ พอผึ่งเสร็จแล้วนะคะ ก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้ค่ะ ระยะเวลาในการผึ่งเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับว่าแสงแดดแล้วก็อุณหภูมิช่วงนั้นเนี่ยนะคะ มีความร้อนมากแค่ไหนนะคะพอเมล็ดของเราแห้งแบบนี้แล้วนะคะ ก็จะมีวิธีการในการที่จะนำเมล็ดไปปลูก แล้วก็นำไปเก็บรักษาต่อไปค่ะนำเมล็ดนะคะ มาแกะ ออกแบบนี้ค่ะป๊อปแนะนำนะคะว่าหลังจากที่เราผึ่งให้แห้งแล้วเนี่ยควรจะแกะเมล็ดออกมาแบบนี้นะคะ เพราะว่าถ้าเราเก็บเมล็ดทั้งที่ยังไม่ได้แกะออกนะคะ มันจะทำให้เก็บได้ระยะเวลาสั้นลงนะคะ แล้วก็มันมักจะเกิดเชื้อรานะคะทำให้เมล็ดเนี่ยมีคุณภาพลดลงค่ะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับพริกสายพันธุ์อื่นๆก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพริกหยวกนะคะ หรือว่าเป็นพริกชี้ฟ้าก็ได้เหมือนกันค่ะ แต่สำหรับเมล็ดพริกของศูนย์วิจัยอันนี้นะคะ ก็จะเป็นเมล็ดพริกขี้หนูพันธุ์พื้นบ้านค่ะ ที่สามารถเก็บเมล็ดนำไปปลูกต่อได้นะคะ แต่ถ้าเป็นเมล็ดพริกที่เพื่อนๆซื้อมาจากตลาด หรือว่าเป็นเมล็ดจาก บริษัทต่างๆแบบนี้นะคะป๊อปก็จะไม่แนะนำให้นำมาเก็บเมล็ดแบบนี้ต่อนะคะเนื่องจากว่าเมล็ดพริกเหล่านั้นเนี่ยเป็นเมล็ดที่มีการผสมนะคะเป็นพันธุ์ลูกผสมทำให้ลักษณะทางพันธุกรรมเนี่ยมีความแปรปรวนถ้าเราเก็บและนำไปปลูกต่อเนี่ยก็จะได้ลักษณะที่ไม่เหมือนเดิมนะคะค่ะหลังจากที่เรานะคะแกะเมล็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะเราสามารถที่จะนำเมล็ดนะคะเก็บใส่ถุงซิปล็อกแบบนี้ค่ะเพื่อป้องกันความชื้นนะคะสำหรับเมล็ดนะคะที่เราผึ่งแห้งเรียบร้อยแบบนี้นะคะเก็บใส่ถุงซิปล็อกเอาไว้แบบนี้นำไปแช่ตู้เย็นนะคะแช่ในช่องที่เราเก็บผักตามปกตินะคะสามารถเก็บไว้ได้นานหกเดือนถึงหนึ่งปีค่ะค่ะสำหรับขั้นตอนแรกนะคะเดี๋ยวเรามาตัดรูนะคะที่ก้นกระถางนะคะให้มีขนาดใหญ่ขึ้นค่ะประมาณหนึ่งนิ้วค่ะเพื่อที่เวลาที่เราปลูกนะคะในการเจริญเติบโตก็จะได้เติบโตได้ง่ายนะคะเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะก็นำนะคะฟองน้ำนะคะตัดให้ใหญ่กว่ารูที่เราตัดเมื่อกี้นะคะแล้วก็ตัดตรงกลางแบบนี้ค่ะตัดให้มาถึงตรงกลางของแผ่นฟองน้ำเลยนะคะเราจะใส่ลงไปที่ไปตรงนี้ ตรงนี้ค่ะ เพื่อที่เวลาเราปลูกนะคะต้นไม้ก็จะเจริญเติบโตมาตรงนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะเอาดินที่เราเตรียมไว้นะคะซึ่งเพื่อนๆนะคะสามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะในตอนของการปรุงดินค่ะแต่สำหรับในการปลูกพืชกลับหัวนะคะก็จะมีข้อจำกัดอยู่นิดนึงค่ะเนื่องจากว่าถ้าเราใช้ดินเยอะนะคะก็จะทำให้มีน้ำหนักมากเวลาที่เราเอาไปแขวนเนี่ยก็จะลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นค่ะสำหรับการปลูกพืชกลับหัวป๊อบแนะนำให้เพื่อนๆนะคะเพิ่มปริมาณของขุยมะพร้าวสับไปอีกหนึ่งเท่าตัวนะคะเพื่อที่จะทำให้กระถางสวนกลับหัวของเราเนี่ยนะคะมีน้ำหนักที่เบาขึ้นค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยนะคะใส่ดินลงไปค่ะ เราใส่ดินไปจนเต็มเลยนะคะเหมือนที่เวลาเราปลูกพืชตามปกติเลยค่ะ โอเคค่ะเมื่อเราใส่ดินจนเต็มแบบนี้แล้วนะคะก็รดน้ำก่อนค่ะครั้งแรก รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ ก็ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยู่คอนโดนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เลอะเทอะค่ะก็สามารถที่จะหาถาดมารองได้นะคะเวลาที่น้ำไหลลงไปที่ก้นถาดเนี่ยก็จะได้ไม่เปื้อนค่ะเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค หลังจากนั้นค่ะเราก็จะใช้แผ่นพลาสติกที่เราเตรียมไว้นะคะปิดไปที่ด้านบนแบบนี้ค่ะแล้วก็พลิกกระถางนะคะกลับมาอีกด้านหนึ่งค่ะ อึ๊บ แบบนี้นะคะตอนเวลาที่เราพลิกเมื่อกี้นี้นะคะจะต้องพลิกเร็วๆนิดนึงนะคะไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ดินเนี่ยไหลออกมาจากกระถางได้ค่ะพอเราพลิกแบบนี้เสร็จแล้วนะคะเราก็จะนำเมล็ดพริกที่เราได้เตรียมเอาไว้นะคะมาทำการเพาะค่ะก็จะเพาะไปตรงจุดที่เรานะคะได้เจาะรูเอาไว้แล้วก็ใส่ฟองน้ำค่ะให้เรานะคะขยายฟองน้ำออกเล็กน้อยค่ะหลังจากนั้นนะคะก็หยอดเมล็ดพริกนะคะลงไป สามถึงสี่ เมล็ดค่ะ โอเคค่ะพอต้นอ่อนนะคะของเมล็ดพริกนะคะงอกออกมานะคะเราก็จะถอนออกนะคะให้เหลือเพียงแค่สองต้นค่ะเลือกต้นที่สมบูรณ์แล้วก็แข็งแรงที่สุดนะคะค่ะหลังจากที่เรานะคะเพาะเมล็ดนะคะของพริกนะคะผ่านมาแล้วสองสัปดาห์ค่ะต้นกล้าก็จะงอกสูงออกมานะคะประมาณนี้ค่ะหลังจากนั้นค่ะเราก็ดูแลน้องต่อนะคะรดน้ำนะคะทุกวันค่ะจนน้องมีอายุหนึ่งเดือนนะคะก็จะสูงประมาณสามสิบเซนค่ะถ้าเกิดว่าเรานะคะนำน้องนะคะที่ต้นเล็กแค่นี้นะคะไปพลิกกลับหัวเลยทันทีนะคะต้นเนี่ยนะคะก็จะได้รับความกระทบกระเทือนเพราะฉะนั้นนะคะระยะที่จะแนะนำเพื่อนๆนะคะก็จะเป็นระยะที่สูงประมาณสามสิบเซนแบบนี้ค่ะก็จะเป็นระยะที่เหมาะสมนะคะ ค่ะและตอนนี้นะคะก็มาถึงช่วงที่น่าหวาดเสียวที่สุดแล้วนะคะสำหรับการทำสวนจิ๋วของเรานะคะก็คือการพลิกกลับกระถางนั่นเองนะคะเดี๋ยวเราไปทำพร้อมๆกันเลยนะคะโอเคค่ะ เอาแล้วนะคะทุกคน หนึ่งสองอึ๊บ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องสวยแล้วก็แข็งแรงด้วยนะคะถึงจะทำได้ค่ะในขั้นตอนนี้เดี๋ยวต่อไปเราจะคล้องลวดนะคะสำหรับกระถางที่เพื่อนๆเลือกใช้นะคะก็สามารถที่จะใช้ลวดแบบสามเส้นหรือสี่เส้นก็ได้นะคะถ้ากระถางขนาดใหญ่ป๊อปแนะนำให้ใช้ลวดที่มีทั้งหมดสี่เส้นค่ะแต่เพื่อนๆไม่ต้องกังวลนะคะถ้าบางคนซื้อกระถางมาหรือว่าวัสดุที่ใช้เนี่ยไม่ได้เจาะรูเราสามารถที่จะใช้บัตรกรีนะคะหรือว่าสว่านนะคะหรือว่ามีดเนี่ยเจาะรูก็ได้ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไปคล้องลวดเลยนะคะ เวลาที่เราคล้องลวดนะคะเพื่อนๆก็จะต้องรัดให้แน่นด้วยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้กระถางหล่นค่ะ เย้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะหลังจากนั้นนะคะสำหรับเซตนี้ค่ะเราจะทำเป็นเซตผัดกะเพรานะคะเราได้เตรียมปิ๊ง ต้นกล้ากะเพราของเราเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะเราจะเอามาปลูกที่ด้านบนค่ะหรือถ้าเพื่อนๆนะคะชอบผักชนิดอื่นๆนะคะก็สามารถที่จะเตรียมนะคะต้นกล้าเอาไว้ก่อนได้เลยค่ะสำหรับในการปลูกข้างบนนี้นะคะ ค่ะแล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเซตสวนจิ๋วกลับหัวของเรานะคะที่รวบรวมเอาพืชผักสวนครัวต่างๆนะคะที่ชื่นชอบของแต่ละคนนะคะเอามาไว้ในที่เดียวค่ะซึ่งคนนะคะที่มีพื้นที่น้อยนะคะไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ตามหอพักคอนโดนะคะก็สามารถที่จะมีสวนจิ๋วของตัวเองได้นะคะอยากจะแนะนำนะคะเพื่อนๆในการที่จะเลือกพืชที่เอามาปลูกไม่แนะนำนะคะให้เพื่อนๆเลือกพืชที่อยู่ในวงเดียวกันยกตัวอย่างเช่นมะเขือเทศนะคะแล้วก็พริกค่ะซึ่งอยู่ในวงโซลานาซีอีเหมือนกันเพราะอะไรคะเพราะว่าเวลาที่มีโรคพืชหรือว่าแมลงเข้าทำลายเนี่ยก็จะสามารถเข้าทำลายได้ทั้งสองชนิดเลยยกตัวอย่างเช่นอย่างนี้นะคะมีพริกแล้วก็กระเพราอยู่ด้านบนแบบนี้นะคะ ซึ่งกลิ่นฉุนของกระเพราที่อยู่ด้านบนค่ะ ก็จะขับไล่แมลงได้ด้วยนะคะ หรือว่าจะเป็นเซตผักสลัดแบบนี้ค่ะ ที่ด้านบนเป็นสลัด แล้วก็ด้านล่างเป็นมะเขือเทศแบบนี้ก็ได้ค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็เป็นไอเดียดีๆ จากการปลูกสวนจิ๋วแบบกลับหัวค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าปล่อยให้พื้นที่มาจำกัดไอเดียในการปลูกค่ะ แล้วพบกับป๊อปได้ใหม่ในรายการ Urban Gardening ปิ๊งไอเดียปลูกค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ